เท่าไหร่เนี่ย
55.6
55.4
ฮะ
55.4
55.4
เดี๋ยว
เพียบเลยนะ ต้องมาเพียบแล้ว มันยึดไปอยู่ มาเพียบแล้วข้างล่าง ตรงมุมมันน่ะ อันสุดท้ายมันหาเพียบหรอก 5.4 นั่นแหละ
55.4 ตัวยิงมุม
55.4 บ่เคลื่อนหรอก ยกไปก็ได้ ออกเรียบร้อยก็ยกใส่แล้วตั้งไปเลยก็ได้
กันเลยแหละ ตอนใหญ่หนีพร้อมเลยแหละ
เออ เดี๋ยวมันออกไปเลย หามไปจะก็ได้ หามไปใส่ขี้ดินหม่องนั้นแล้วก็ปูพื้นแล้วก็ได้
เอาก่อน ตัดออก
แป๊บนึง
เปลี่ยนแท็ก แท็กผมฟาดแล้ว ฮะ ได้ทักต่ออยู่
ทักไปอีก มันบ่มีสิทักไปอีก
ทักข้างๆ เลย
ขึ้นโค้งก็ต้องทาประตู ทาไอ้หน้าต่างอีก
เออ ไปแล้วเสร็จแล้ว
ประตูหน้าต่างนะ ใช่ไหม หาข้อมูลไปฟาด ฟาดให้ ฟาด ฟาด
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงมันคงแบบเขาเองว่าอีกเดี๋ยว
ฟาดอีกบ่
เขาลุ่มแห่ฝาดที่เป็นตัวมันอยู่ มันจะเห็นมัน
ฟาดบ่อยจังเลย
นั่นก็เล่น คือแต่นั่นก็เล่น เออ แอดชอตก็เล่น อาญาก็เล่น เดี๋ยวจะเป็นให้มันจังหน่อย
ที่ไปที่ม่านเป็นยังไงก่อนเราสุฟังนะ
มันออกมาว่า มันบอกว่า ไอ้พูดที่แรกเนี่ยมันบอกว่ามันสิแสลุง นะ
เดี๋ยวจะเข้าเว้าฟาดอยู่
ใครถ่าย
คนนี้คนนี้
บ่มี
มึงมีจังไหนนั่นตั้งจนเทินอยู่นี่
ใครอ่ะ
เห็นอยู่บ่
กล้องผู้ใดนี่
อ๋อบอก
เดี๋ยวเว้าเดี๋ยวมันได้แปลก่อน
โอ้ ของพ่อสิ โอ้
คุณดีของผมก็
ตัด
จนเทินอยู่คนเดียว
กระดอกให้ยัง ใส่รถพอ
ตายได้ใส่ได้ตายอยู่ ครับ ฮะ
ก็8 นาที
โอ้ยแล้วก็2 นาทีอย่างนี้
มันก็เกินดิ
4 นาที
FC นะ FC
สวัสดีครับ FC ครับ บ่เข้ามากะ เดี๋ยวจังหน่อยก็เข้ามาหลายๆนี่เด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งพิชิตผุนนั่งเศร้านั่งเศร้าเมื่อยอยู่ แต่แม่นเพิ่นเวียกหลายเด้พิชิตนี่ ยิ้มแน่ เปิ้
นั่นบอก
พุ่งเอ็น
เออ ก็ดีแหละ
เออ
มันตัดเล็กไปครบเลยนะ
เอามาส่ง
ตัดแล้วจะบากหัวเรา
อยู่ใส่ อ้าวแล้ว
เดี๋ยวจะบากหัวเสาขึ้นแล้วก็แล้ว
ลงอะไรแบบมดมาส่ง
บากหัวเสาแล้วก็ตีแปรมือเนาะ
อ๋อ
ถุงมือไผนี่ถุงมือพี่แอนบ่นี่
เออ
ลักเอาเลยเด้อ
เอออย่าลักเด้อไปกับจะใส่คือกันเด้อ เออแต่ใช่ไปก่อน ใช่ไปก่อน
เบิดเบิด
เฮ็ดสองสามคลิปหนึ่งแบบนี้การมันห่อน
ง่ายเลยเนี่ย
เสร็จละ
ย้ายสำนัก
ง่ายไปยกตัวนั้น
ฮะ
ย้ายสำนักไปคนละ
เอา
ยกโครง
แล้วดิ
อันนี้รอ
เราเอาอุปกรณ์แล้วบัดนี้
เอาคือผสมอยู่หันหรอวะ
ไป
คือผสมอยู่หันที่ยก
ตาม
ยกไปนู่น
ยกปูนออกมาไป
ตัวไหน
นี่
ไม่ยกก็ได้
เดี๋ยวยกเลยปากหัวเสาเลย
เออจับเลย
ปากหัวเสา
ปากหัวเสานะ
โอ้โหบอกว่าให้ยกไอ้โค้งนี่ไปไว้ยกโคน
อันไหน
มันว่ายกโค้งนี่ไปพูด
พอยกแล้วเอาตัวนั้นมาตั้งใหม่วะ
ยกทีมงาน
โอ้ย
ย้ายทีมงาน
ไปยกคือจะยกโค้งไปพูด
โอ้ยกพูดยกคุณยกโค้งตัวนั้น
ขึ้นโค้ง
เออ
ว่ายกไปก็เลยงง
ยกโครงมุงหลังคา
ขึ้นโครง
ผมสิเก็บหมาสองตัวอยู่สวนยางอาหารหมดเลยหมาอยู่สวนยางสองตัว
ขึ้นเขายาง
กินเข่าบ้านเป็นลือกระจายหมดเลยไหมลือแล้วมันกินธรรมดามันเป็นลือมุนหมดเลย
เท่ไปมัน
บ่เหลว
โอ้แสดงมันข้ามฝั่งมาแต่ที่เด้อ
บ่มันอยู่สวนยางมันแรงบ่
ข้างหลังข้าง
นี่เห็นแล้ว
ตรงนี้พระอันนี้ลาเต้มาครับนอนเฝ้าอยู่นี่นอนกินอยู่นี่
มันเต้แล่นไปว่ากลับบ้านไปแล้ว แล่นไปนำ
เดือนเลยไหม
ขากลับจักเมีย
ไปไปตายหมดเลย
เอ๊ะนอนอยู่ใน
จัดการไปเลย เอาไปโหดบ่เอาไปโหดบ่
อย่าเบื่อ
มันมาเองมันแล่นมาเอง
บาป
ว่ามันกินมันกินบ่ได้มันกินมา
เราต้องยืมเขามาก่อน
เรียบร้อยตัว
เลี้ยงไว้นี่ละ
บ้าเก็บไปเอาซ้ำมาสาม
ยืมเขามาก่อน
มันไงมันจะมาเป็น
โอ้หนักคือกันเลยพี่น้อง
โคตรโคตรโอ้ย
ไปทางไหนมีแต่หมาคุ้มครองตัวเฮา
แจ้งว่าซั่นนะฮะถุงทองกับถุงเงินเลยเขาจัดการกัน
เอาถุงทองมันบ่กินเนาะครับ มันตะกุยอันนี้เป็นตะกุยแมวปลาหมุนเอเย่หมดเลยทั่ว
ใช่แล้ว
เกลือหรอ
วัสดุนะคะกำลังไปซื้ออยู่
ซื้อใส่กรอกมาสองอันยังดีกับปลาไอ้นั่น
อร่อยไปเลยบอกมันว่า
อ๋อยกไปแล้วว่า
ขยับเครื่องไป ไปที่แบบกระบะปูนน่ะมันตากแดดได้อยู่เนาะ
ฮะ
กระบะปูน
ได้อยู่ครับแต่ถ้าโดนโดนนั้นก็บอกแล้วครับ
เออ ให้มันอยู่ร่มนะคุณลุง
เรานี่แหละจะต้องไปอยู่ร่มแทนไง
อ๋อ เดี๋ยวเอาออก
เรานี่แหละต้องไปอยู่ร่มแทนไง
เออเข้าไปอยู่ห้อง
จ้า
อืม
เอา
เบิ่งเอาตัวอย่างไทยบ้านนอกไปวันนี้
อยู่ในนี้
เอาย่าทำนี่แล้วไทยบ้านนอกเด้อ